พาเพื่อนมาดูหมอนทอง อายุ5 ปีครับ ติดลูกอยู่เหลือจากร่วงแล้ว นี่ร่วงลงมาแล้ว ขนาดใหญ่ๆนะครับนี่ สลัดละ กินออกมานิดนึง ไม่รู้ว่ามันแก่หรือสุก หรือร่วงของมันเองหรือเปล่า นี่ เหลือไว้อยู่6 ลูก 6 ลูก ก็ เตรียมตัดหญ้าครับกำลังตัดหญ้าอยู่ ลูกยังไม่ได้เติมปุ๋ยสูตรนะครับเนี่ย ยังไม่ได้เติมปุ๋ยสูตรแล้วก็ เว้นยา ช่วงนี้ฝนตกครับ ดูใบอาจจะมี ใบอ่อนมาขึ้นมา ก็ มาดูกัน ตัวนี้ยัง รอตัดหญ้าอยู่อีก ยังไม่ร่วง อันนี้มีอยู่3 4 5 6 7 8 9 10ต้นนี้เหลืออยู่10 ลูก จาก15 ลูก เนี่ย ก็ดีครับยังเหลือไว้ให้ ก็ยังเหลือกันอยู่ ต้นไม่ติดก็มีครับผมต้นที่มันยังไม่อยากจะติด แล้วมาดูต้นนี้ จะเหลือไว้กี่ลูก ต้นนี้จาก30 กว่าลูกมันจะเหลืออยู่กี่ลูกอ่ะ เป็นไปก็มีนี่ ร่วง ก็เหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ยังเหลือไว้ให้30 ลูกจาก35ต้นเนี่ย ต้นนี้5 ปีนะครับเนี่ย แล้วแถมมี หางแย้ติดนี่ หางแย้ติดมาด้วยเป็นรุ่นหลัง ก็ เป็นทุเรียนไซส์เล็กครับยังไม่ได้เติมปุ๋ยสูตรยังไม่ได้เติมอะไรทั้งสิ้น เติมแค่ปุ๋ยคอก ก็ยังอยู่ให้เห็นอยู่ ต้นนี้ก็จะเหลืออยู่ มีร่วงไหมเรามาดูกันหลังจากโดนพายุ ไม่ร่วงก็เหลืออยู่1 2 3 4 4 ลูก4 ลูกไม่ได้ ยัง ยังได้อยู่ ต้นมีร่วงบ่มี นี่ไง มันมา อันนี้ร่วงหลายวันละแตกขึ้นมาเห็นภูมันอยู่ หมอนทองครับ ก็จะมี1 2 3 4 5 6อ่ะ เหลือไว้6ลูก กินก็โชยแล้วครับ นี่ อันนี้มาพร้อมดอก อันนี้มีร่วงไหม ตัวนี้ก็จะมี3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ลูก แล้วก็มีรุ่นดอก รูปทรงจะแปลกประหลาดไปหน่อย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหมอนทองหรือเปล่าเขาสั่งมาเป็นหมอนทอง หรือเกี่ยวกับผมไม่ได้เติม ยังไม่เร่งปุ๋ย ไม่อัดปุ๋ยครับ ไม่อัดปุ๋ยท้าย ก็ ยังมองให้เห็นอยู่ครับยังไม่ร่วงยังอยู่ ก็เท่านี้ครับผม ชมทุเรียนกันก่อนวันนี้ หลังตัดหญ้า ด้านล่างก็จะเยอะอยู่ แต่ ก็มี ประมาณสัก20ติดสัก20กว่าต้น ติดให้พอได้ชิมแล้วก็ค่ายา ได้ค่ายาอยู่ ชุดนี้ นะมองไป แปลงนี้จะ5 ปีแปลงนู้นจะเป็น6 ปี6 ปีขึ้นแปลงนั้น6 ปีมั่ง7 ปีมั่งแล้วแต่ต้นอยู่ แปลงนั้น แล้วก็จะมีปลูกใหม่แซมเข้าไปอีกมีอยู่ ก็ แต่ต้นจะรับเยอะหน่อย ต้นนี้ ใบดำดี งามที่สุด ก็ ให้เพื่อนได้ดูขนาดนี้ครับผม30 ลูกเหลือ30 ลูก